สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในสำหรับคลิปวิดีโอที่สามนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์กันนะครับผม หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ มีทั้งหมด ห้า หน่วยนั่นเองนะครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับ ได้แก่นะครับ หน่วยรับข้อมูลนะครับ หน่วยที่สองนะครับ หน่วยประมวลผลกลางนะครับ หน่วยที่สามนะครับ หน่วยความจำหลักนะครับ หน่วยที่สี่นะครับ หน่วยความจำรองนะครับ และหน่วยสุดท้ายนะครับ หน่วยที่ห้านะครับ ก็เป็นหน่วยแสดงผลนั่นเองนะครับ หน่วยรับข้อมูลนะครับทำหน้าที่รับข้อมูลนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำหน้าที่รับข้อมูลมาให้ดูนะครับผม ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเมาส์นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ และตัวที่สองนะครับก็เป็นคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับนักเรียน มาดูหน่วยประมวลผลกลางนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับสำหรับหน่วยประมวลผลกลางนะครับ ประเภทแรกนะครับก็เป็นประเภทควบคุมนะครับ ประเภทที่สองนะครับก็เป็นประเภทคำนวณและตรรกะนั่นเองนะครับนักเรียน หน่วยความจำหลักนะครับทำหน้าที่เก็บข้อมูลและคำสั่งนั่นเองนะครับนักเรียน ยกตัวอย่างนะครับ เช่น แรม นะครับผม แล้วก็ รอม นั่นเองนะครับนักเรียน หน่วยความจำรองนะครับ ใช้เก็บข้อมูลและโปรแกรมต่างๆนะครับนักเรียน เช่นนะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ card reader นะครับนักเรียน หน่วยแสดงผลนะครับทำหน้าที่แสดงข้อมูลต่างๆนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ เช่น จอภาพนะครับ แล้วก็ปรินเตอร์นะครับนักเรียน สรุปนะครับ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ มีทั้งหมด ห้า หน่วยนะครับนักเรียน หน่วยที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นหน่วยรับข้อมูลนะครับ หน่วยที่สองนะครับ ก็เป็นหน่วยประมวลผลกลางนะครับ และหน่วยที่สามนะครับ ก็เป็นหน่วยความจำหลักนะครับ หน่วยที่สี่นะครับ ก็เป็นหน่วยความจำรองนะครับ และในหน่วยสุดท้ายนะครับ ก็เป็นหน่วยแสดงผลนั่นเองนะครับนักเรียน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่สามนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ